สวัสดีทุกท่านนะครับผมเนาะ วันนี้ผมจะปากู้คนมาแป๋งทอดมันกุ้งนะครับ แฟนผมกรอกหูผมมาตึงวันนะ ตั๋ว อยากกิ๋นทอดมันกุ้ง ตั๋ว อยากกิ๋นทอดมันกุ้ง เออ ฮู้แล้ว <laughs> เจ๊กะ อ่ะ แล้ววันนี้นะครับ ไหนๆ ก็ไหนๆ ผมจะปากู้คนมาแป๋งทอดมันกุ้งนะครับผมเนาะ สามารถเอาไปแป๋งประกอบอาชีพได้เลยนะครับผมเนาะ เมนูนี้นะครับผมเนาะ ส่วนประกอบมันก็บ่มีหยังนักนะครับ อันนี้คือสามเกลอนะครับผมเนาะ เม็ดหอมป้อม เออ บ่ใจ้ <laughs> อันแรกมาหันเป๋นมนๆ ก็บ่ใจ้ละเบยนะครับ มันคือพริกไทยนะครับ พริกไทย ฮากหอมป้อม แล้วก็จะเป๋นกระเทียมนะครับ ตำไปเลยนะครับเนาะ แล้วก็ส่วนประกอบหลักของทอดมันกุ้งก็คือกุ้งนะครับ แล้วก็นี่จะเป๋นหมูบาช่อนะครับ หรือว่าหมูเด้งนั่นเองนะครับ เปิ้นใส่กั๋นกู้ตี้อะนะครับเนาะ ถ้าบ่ใส่มันบ่ติดนะครับ อันนี้เป๋นมันหมูนะครับ ผมจะใจ๊เป๋นมันหมูหั่นเป๋นเต๋าเล็กๆ นะครับ หรือว่าใผจะเอาไปปั่นก็ได้เลยนะจ๊ะ มา เฮาก็จะเอากู้อย่างเนี่ยผสมกั๋นนะครับ กุ้งนี่สามารถใจ๊ได้ทุกกุ้งเลยนะครับ ใค่ใจ๊กุ้งหยังก็ใจ๊นะครับ ยกเว้นกุ้งสุธิราชนะสูเนาะ <laughs> ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ <laughs> โอเคนะครับ กุ้งนี่ผมบ่ได้เอาไปปั่นนะครับ ผมจะสับหยาบเอานะครับ หื้อมันมี texture ของกุ้งนะจ๊ะ เอากู้อย่างตี้ผมเอาเปียะหื้อทุกท่านผ่อตะกี้นะครับ เอาไหลลงไปอยู่ในกะละมังอันเดียวกั๋นเลยนะครับ ใผมีถุงมือก็ใส่ถุงมือก่อนนะครับ แต่อันนี้ผมบ่ใส่นะครับ เพราะว่าผมเยียะหื้อแฟนผมกิ๋นนะครับเนาะ อันนี้เป๋นแป้งทอดกรอบนะครับ ยี่ห้อหยังก็ได้นะครับ นี่เป๋นผงปรุงรสก๋าลุงแดงเกลียวเมี่ยงนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยปอแล้ว บ่ต้องใส่นักเลย มันจะเก็มนะครับ อันนี้ก็เป๋นน้ำตาลนะครับ ใส่ไปนิดหน่อยเหมือนกั๋นนะจ๊ะ แล้วก็เป๋นซีอิ๊วขาวก๋าคนเมาขี่รถเครื่องนะครับผมเนาะ แค่นี้เลยนะครับผมเนาะ หลังจากตี้เฮาปรุงรสมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะมาขยำนะครับผมเนาะ ทำไมผมถึงบ่ใส่ถุงมือนะครับ ผมเยียะหื้อแฟนผมกิ๋นแล้ว <laughs> ผมตี้แต๊มือผมนี่ตายาพิษไปอย่างหัว <laughs> มันเป๋นแผน มันเป๋นแผนนะครับผมเนาะ ถ้าใผมีถุงมือก็ใส่ถุงมือไว้หาตวยนะครับผมเนาะ แค่นี้แหละ เอาหื้อมันเข้ากั๋นก็ปอแล้วนะครับผมเนาะ เสร็จปุ๊บนะครับ เฮาก็จะละไว้ในตู้เย็นสักประมาณสัก 15 นาทีนะครับ แล้วก็มาตั้งน้ำมันนะจ๊ะ ต่อไปเฮาก็จะเอามาคลุกเกล็ดขนมปังนะครับ แป๋งเป๋นแบนๆ แป๊บๆ อี้ เป๋นนวลมนๆ แล้วก็เอามาหยีหื้อมันแบนๆ นะครับ <laughs> เออ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต๋ามันก็จะประมาณนี้ ถ้าเวลาแป๋งกิ๋นคนเดียวเนี่ย บ่ต้องแป๋งแผ่นใหญ่ล้ำเหลือนะครับ เพราะว่าเวลามันทอดมาเสร็จปุ๊บ มันจะบานออกแหมนะครับผมเนาะ เรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะเอาไหลลงน้ำมันไปเลยนะครับผมนะ หลังจากเฮาใส่ในน้ำมันเรียบร้อยเนี่ย สักบึดสักเมื่อเนี่ย มันจะลอยขึ้นมานะครับ มันจะลอยขึ้นมาอี้เลยนะครับ มองล่องมองล่องอี้นะ เฮาก็จะปิ้นมันนะครับ บ่ต้องไปปิ้นมันเจือนะครับ รอด้านนึ่งมันสีส้มเข้มๆ ก่อนแล้ว แล้วค่อยปิ้นนะครับผมนะ ถ้ามันปิ้นละ ใจ๊เวลาสัก 3 นาที 4 นาที ก็ถือว่าได้แล้ว หน้าต๋ามันจะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ เอาขึ้นมายังหื้อมันสะเด็ดน้ำมันนะครับผมเนอะ อ่ะ ยังไว้เลยนะครับ เรียงๆ กั๋นไป สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับผมเนาะ อ่ะ เรียบร้อย ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว ผมก็จะมาจัดจานหื้อมันสวยงามบ้างนะฮะ <laughs> ขออนุญาตซอยกะหล่ำนิดหน่อยนะครับผมเนาะ เรียบร้อยละ ซอยเสร็จ เฮาก็จะมายีๆๆ หื้อมันปุ๊สุญญูนอี้นะครับ แล้วเฮาก็จะเอาทอดมันกุ้งตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้นะครับ เอามาจัดวางให้มันสวยงามเลยนะ เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นเลยสู <laughs> นะครับ ตี้ผมแป๋งตะกี้นะครับ คือหนึ่งสูตรนะครับผมเนาะ แล้วก็เยียะทอดมันกุ้งได้อยู่ 37 แผ่นนะครับ นักไปนักแง่วสู <laughs> เป๋นกะละมังมันนะ อย่างนักนะครับ ใผใค่เอาไปแป๋งขายก็ไปแป๋งได้เลยนะครับผมเนาะ อ่ะ วิธีก๋านเยียะก็บ่ยาก เหมือนตี้ผมเยียะหื้อผ่อทุกท่านผ่อตะกี้เลยนะเจ้า ลองเอาไปเยียะผ่อเน่อนะ หน้าต๋าตังในมันก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ กุ้ยกิ๋นกับน้ำจิ้มบ๊วยนะสู เหมาะนะครับ บอกเลยว่าอย่างคือนะครับผมเนาะ มันจะได้ยั้งปากสักเตื้อ <laughs> จ่มกอกหูมันไป 4 วันหมดละ โอ้ย ได้กิ๋นแล้วบ่ แล้วละ สมใจ๋มันละ <laughs> วันพูกผมจะปะเมนูอะหยัง บ่ใจ้วันพูกอะ แหมบึ้นมะแลงผมจะเยียะเมนูอะหยัง เดี๋ยวค่อยถ้าผ่อกั๋นแหมกำนะครับผมเนาะ อ่ะ มาตอนนี้จะได้ก็ everybody ยอกนะครับผมเนาะ ปะกั๋นแหมกำบึ้นมะแลงนะเจ้า บ๊ายบาย